โอมชานติ วันนี้วันที่สามสิบเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกควรจะมีความสุขว่าพ่อผู้ที่ขจัดความทุกข์ของลูกได้มาที่จะพาลูกไปสู่แผ่นดินแห่งความสุข ลูกนั้นกำลังจะมาเป็นเจ้าหญิงในสวรรค์ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ ในการเห็นสภาพใดๆของลูก พ่อนั้นไม่ได้กังวลและก็ทำไม คำตอบลูกบางคนนั้นเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมชั้นหนึ่ง บางคนนั้นไม่มีกลิ่นหอมใดๆเลย สภาพของลูกบางคนนั้นดีมากๆในขณะที่อีกคนนั้นได้รับการพ่ายแพ้โดยพายุของมายา ในการได้เห็นทั้งหมดนี้พ่อนั้นไม่กังวลเพราะท่านรู้ว่าอาณาจักรยุคทองกำลังถูกก่อตั้งขึ้น อย่างไรก็ตามพ่อได้ให้การสอนกับลูก ลูกๆให้อยู่ในการจดจำให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่าได้กลัวพายุของมายา สาระของคุณธรรมจุดแรก ในขณะที่เห็นทุกสิ่งด้วยตาเหล่านั้นให้ฝึกฝนที่จะลืม จงเอาหัวใจของลูกออกจากบ้านเก่าและโลกเก่า จดจำบ้านใหม่ของลูก จุดที่สองให้อาบน้ำอยู่ในความรู้นี้แล้วจงมาเป็นเจ้าหญิงที่สวยงาม ดังเช่นที่พ่อนั้น เป็นนักเดินทางที่สวยงามในทำนองเดียวกันจงทำดวงญาณของลูกให้สวยงามจากที่น่าเกลียดโดยการมีการจดจำท่าน อย่าได้กลัวสงครามอยู่กับมายาของลูกแน่นอนลูกจะได้รับชัยชนะ พรของบัพตดาสำหรับเราขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นนายผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาและเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่และมีหัวใจกว้างใหญ่แจกจ่ายสมบัติของความสุข ผู้คนใช้เวลาและเงินมากมายในการมีประสบการณ์กับความสุขชั่วคราวแต่แม้นกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้พบความสุขที่แท้จริง ในเวลาที่จำเป็นเช่นนั้นลูกดวงญาณจะต้องมาเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ และให้การบริจาคความสุขด้วยหัวใจที่กว้างใหญ่ สำหรับสิ่งนี้แล้วขอให้คุณธรรมของความเมตตาปรากฏออกมา รูปลักษณ์ที่ไม่มีชีวิตของลูกนั้นกำลังให้นิมิตและดังนั้นลูกก็เช่นกันในรูปแบบที่มีชีวิตของลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาแล้วก็แจกจ่ายความสุขอย่างต่อเนื่อง เพราะดวงญาณเหล่านั้นอยู่ภายใต้อิทธิพล อย่าได้คิดว่าบางคนนั้นจะไม่เคยที่จะฟัง ลูกเพียงแต่ต้องอยู่อย่างเต็มไปด้วยความเมตตาและก็บริจาคอย่างต่อเนื่อง ความปรารถนาดีของลูกนั้นแน่นอนจะให้ผลกับพวกเขา คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่ทำการสัมผัสทางกายของเขาทั้งหมดให้ทำงานภายใต้คำสั่งของเขา ด้วยพลังของโยคะ คือนายของตัวเอง ผู้มีอำนาจในการปกครองตัวเอง อัจฉะ โอมชานติ